เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoner War กับ BLUECHANEL นะครับอัปเดตใหม่เข้ามานะซึ่งนะครับทำให้เราลงดันได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะใครที่กำลังหาทีมลงนะครับเนโครโพลิสบอกเลยว่าเดี๋ยววันนี้เราไปจัดกันหลายทีมเลยนะทุกคนนะ อ่ะนะครับก็มีอัปเดตเนาะนะครับมาให้เราได้ดูกันนะครับซึ่งวันนี้ผมทำคลิปไปแล้วก็เดี๋ยวมาสรุปคร่าวๆแล้วก็วิธีการลงนะฮะให้กับเพื่อนๆแล้วกันเนาะใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากกันคนละ1ไลค์1 Subscribe นะเป็นกำลังใจกับ BLUECHANEL ด้วยนะครับอ่ะเมื่อสักครู่เนาะในส่วนของหน้าตาอัปเดตมันอาจจะไม่ขึ้นนะแต่ผมเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะนะครับก็ บอสนะครับตัวที่มันเป็น golem นะฮะมันจะบางลงนะทุกคนนะเลือก defense มันจะ ลดลงนะครับแล้วก็ def ของบอสเนี่ยนะครับจะลดลงจะเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งนะซึ่งไม่มีผลอะไรมากนะครับแต่สิ่งที่ดีที่สุดนะครับนั่นก็คือเปิดขึ้นมานะในส่วนของพวก RPG Hard เนี่ยนะครับทั้ง Hard ทั้ง Normal อ่ะ เขาไม่ดึงเราไปแล้วนะครับทำให้ เราสามารถเล่นแล้วก็ทำทีมได้ง่ายขึ้นเนาะทีมแรกนะครับที่จะใช้ก็คือจากบูมนะก็ใครที่มีจากไฟก็ใช้จากไฟได้เลยนะเพราะว่าเพิ่มพลังโจมตีใน dungeon เนี่ย 33% ด้วยนะครับแล้วก็เป็นบูมน้ำได้นะหรือใครที่มีจากแสงจะเอาจากแสงเข้าไปเนาะแล้วก็2อินุก็ได้นะครับอ่ะ นะครับหลักการเนาะก็ใช้นะครับจากไฟในดัน มังกรนะครับในดันมังกรนะ ก็จะเน้นเป็นตัวเปิดเกาะหรือใครจะทำเป็น crit dam ด้วยก็ได้นะจะได้ความแรงเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ผมใส่เป็น rune ไฟเลยจะได้เพิ่ม damage ได้กับเพื่อนๆด้วยเนาะ แล้วก็อินุนะครับอินุไฟอันนี้ผมใส่เป็น เอ็กเฮิร์นะ ถ้าให้ดี skill up เต็มไปได้เลยดีมากนะครับแล้วก็ ทำ crit rate เยอะกว่านี้นิดนึงนะ อินุน้ำนะครับเนาะก็อินุน้ำเอามาลากนะทุกคนนะ def ประมาณ 2,400 บวกนะ2หรือ 2381เนาะนะครับประมาณนั้นนะ แล้วก็ลาพีชนะครับลาพีชไฟก็ใช้เป็นตัวที่ทำ damage เนาะผมขอดูก่อนผมมีลาพีชอีกตัวไหม ที่มัน crit rate 100 <laughs> ถ้าให้ดีเนี่ยทำเป็นตัว crit rate 100จะดีกว่านะทุกคนนะก็ลาพีชเดี๋ยวนี้ใช้ตัวเดียวนะครับผมเอา49ไปแล้วกัน แล้วก็จากนะบูมน้ำเนาะนะครับก็เป็น damage นะครับนี่ rune ธรรมดาทั่วๆไปเลยนะครับ วิธีการเล่นง่ายมากทุกคนนะกดเข้าไปเลยครับแล้วก็ ให้จักออกเป็นตัวแรกเนาะนะจากไฟก็จะดึงเพื่อนนะครับนี่แล้วก็ลากเข้าไป นะ เนี่ย เคลียร์ค่อนข้างไวนะครับ เรียกว่าแทบไม่โดนเลยแทบไม่โดนตีไม่โดนแบบ damage นะครับทำให้แบบเล่นง่ายมากนะครับทีมนี้ แล้วยิ่งด่านบอสอ่ะเขาไม่ดึงเขาไม่ขโมยเราไปแล้วเหมือนเมื่อก่อนนะโอ้โหแบบชิลเลย นะครับเรียกว่าใครที่มีทีมไหนฟาร์มอยู่เนี่ยก็เลือกตามที่มอนที่เรามีเลยนะ เรียกว่าไม่ต้องไปนั่งหาทีมมาทำทีมแบบ fix แบบ standard นะว่ามันต้องเป็นทีมนี้ประมาณนี้นะ มีทีมไหนหยิบไปได้เลยครับเวลาอาจจะห่างกันนิดนึงนะ บางคนอาจจะลงไป30วิบางคนอาจจะลงไปแต่30วิก็ยากๆอยู่นะบางคนอาจจะ37วินะครับ46เงี้ย50ผมมองว่ามันไม่ต่างนะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเพชรของเรานะว่ามันมีฟาร์มแค่ไหนนะครับต่อให้คุณฟาร์ม37วิแต่คุณไม่มีเพชรฟาร์มเลยมันก็ เท่านั้นนะสู้เราไปนั่งฟาร์ม50แบบ รูเราไปทำอย่างอื่นที่เหลือดีกว่าเนาะนะครับไปใส่ตัวของ Guild War Siege War จะไม่ต้องโดนดึงมาเนาะ เนี่ยนะครับ เห็นไหมลงง่ายมากนะเพื่อนๆนะลงแบบชิลเลยนะครับอันนี้คือทีมแรกเลยนะที่ผมนำเสนอเนาะแต่ทีมเก่าก็ยังเล่นได้นะทีมนี้ก็1นาที6วินะสำหรับคนที่เรียกว่า monster หายากเนาะนะฮะ ทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าหลายๆคนบอกพี่ผมไม่มีลาพีชไฟเนาะก็เอาลาพีชออกนะแล้วก็ ใส่ไปกิฟฟอนแสงเนาะกิฟฟอนแสงมีดันแล้วนะครับใครที่มาเล่นใหม่เนาะ มี dungeon แจกแล้วนะครับผมก็ ลงดันหินอเวกแหละเนาะหรือจะไปสร้างประตูมิติก็ได้นะครับเนี่ยก็จะได้กิฟฟอนมานะครับผมใส่เป็น ประมาณนี้เลยนะก็ speed ออกที่หลังสุดนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยเขาทลายก่อนไว้ก่อนนะแล้วก็หรือใครจะใส่ rune เป็น โทสะก็ได้นะครับมันจะได้แรงกว่านี้อีกเนาะก็จะได้แรงกว่า crit dam นะ ยิ่งนะครับบอสเลือดเยอะๆเนี่ยนะครับแล้วมันเป็น rune crit dam อะ crit damage เยอะๆ crit damage สัก240อะผมบอกแล้วกูจิกดอกหนึ่งนะ บอสร่วงเลยทุกคนนะก็คือแรงจัดเลยนะ skill 2นะครับฉะนั้นเนี่ยก็ เป็นทางเลือกที่ดีนะสำหรับกิฟฟอนแสงนะครับแทงทัดมืดด้วย นี่ก็ทีมแรกนะที่เอาไปลงให้ดูนะทุกคนนะ เดี๋ยวก็มีทีมอื่นอีกนะบางคนบอกว่าพี่ผมผู้เล่นใหม่นะครับอินูน้ำผมยังทำ defense ไม่ถึงเลยได้เดี๋ยวจัดทีมอื่นให้เนาะนะครับ นี่ก็ตีเห็นไหมพอมันชิวอย่างเงี้ยทุกคนนะนะครับยิ่ง บอสไม่ดึงเพื่อนเราเนี่ยเห็นไหมโอ้โหทุกคนดูดิ TDX ดอกแรก <laughs> บอสล่วงเลยยังไม่ทันตีเราเลย แล้วข้อดีของอินูน้ำก็คือเวลาที่บอสตีเนาะแล้วมี buff counter อยู่นะมันก็จะแบบว่า สวนกลับไปนะครับแบบนี้เนี่ยเห็นไหมชิวปะ เพราะฉะนั้นค่อนข้างง่ายเลยเนาะนะฮะดูเวลากันนะ เวลาก็ประมาณ1นาที2วินะสำหรับทีมจักบูมนะครับก็จะ ทีมค่อนข้างหาง่ายเนาะนะครับแต่เรื่องของเวลา อาจจะไม่เร็วมากนะเรื่องของเวลาจะไม่เร็วมากอะนะครับมาดูทีมอื่นกันบ้างเนาะ เดี๋ยวจะใช้เป็นตัวนะครับตัวนี้ ปืนกลน้ำนะ leader ที่น่าใช้ก็จะมีจักไฟนะครับปืนกลน้ำแล้วก็โจ๊กลมนะแต่โจ๊กผมเนี่ย rune ไม่ถึงจริงๆนะ ผมเป็นคนที่เป็นผู้เล่นที่ฟาร์มาแต่ว่าโจ๊กเนี่ยโอ้โห rune ง่อยมากทุกคน โจ๊กผมจะมีแรงแค่ตัวเดียวนี่คือในการเล่น arena นะครับอ่ะ อันนี้เนาะ ก็จะเป็นตัวที่ออกตัวแรกนะครับเพื่อนๆเนี่ยสามารถไปติ๊กตรงนี้นะตั้งค่าโดยละเอียดแล้วก็เลือกนะครับแสดงความเร็วโจมตีเนี่ยกดเป็น on นะมันก็จะแสดงขึ้นมาให้ทำให้เราเรียงง่าย speed นะครับ หรือใครจะเอาอินูน้ำออกก่อนก็ได้นะทำอินูไฟมันช้ากว่านี้นะครับเนี่ย ก็ได้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้เนาะไปเดี๋ยวไปดูการฟาร์มกัน เนี่ยนี่ก็เปิดเกาะนะครับแล้วก็ลากเข้าไปนะฮะ ยิ่งอินุไฟเนี่ยนะครับ ตีตายก็ได้ตีต่อเนาะนะครับ ก็ถือว่าทำ damage ให้มันแรงๆนิดนึงนะ นี่นะครับเปิดเกาะชัวร์เขายังชัวร์นะ สำหรับปืนกลน้ำเนาะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นทีม standard ที่สามารถเรียกว่าใครที่มีทีมแบบนี้อยู่แล้ว ถ้าไม่ต้องปรับเลยก็ได้นะทุกคนนะ เนี่ยใช้ทีมนี้ฟาร์มก็ได้ครับค่อนข้างชิล เนี่ยนะฮะแล้วก็กิฟฟอนมันก็จะจิกแรงอยู่แล้วนะ สำหรับผมก็ถ้าผมมาฟาร์มผมก็คงใช้ทีมนี้ทีมเดิมนะ รู้สึกว่ามันฟาร์มง่ายกว่าเดิมนะครับฟาร์มง่ายกว่าเดิมเยอะเลยคือ ผมไม่ได้ปรับ rune เลยนะครับส่วนใหญ่ผมไปเน้น golem นะ ในนี้ก็อาจจะไม่ได้เน้นเท่าไหร่นะครับเนี่ยอ่ะก็ฟาร์มง่ายนะครับ สำหรับเนโคเนาะแล้วก็นะครับใครที่บอกว่าพี่ผมยังทำ อินุน้ำไม่ไหวเนาะนะครับเพราะว่าอินุน้ำเนี่ย rune มันต้องยากอยู่นะมันแบบผู้เล่นใหม่ทำยากนะครับ ก็แนะนำเป็นตัวนี้นะแต่ว่า skill up เต็มได้ก็จะดีนะครับ skill เต็มได้จะดีเนาะนะครับก็จะเป็น Attack Crit Damage แล้วก็ Attack นะครับผม อ่ะก็ speed นะ speed จะไวกว่าเนาะไวกว่าอินุนะครับลากอินุไฟออกไปนะแต่นะครับตัวแรกถ้าเกิดว่าเล่นกับปืนกลต้องให้ปืนกลออกก่อนนะอ่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับพอมัน ทำตั้ง speed ได้ดูง่ายเนาะนะครับดูง่ายกว่าเดิมเยอะเลย <laughs> ต้องแบบว่ามานั่งคำนวณ rune กันนะแบบกดดูตรงนี้รู้เลยนะใครออกก่อนออกหลังนะครับดู speed รู้เลย อันนี้คือสิ่งที่เกมให้มาแล้วก็ดีมากๆนะครับ อีกทีมหนึ่งก็จะเป็นโจ๊กลมนะแต่โจ๊กผมไม่โหดเท่าไหร่นะเดี๋ยวลงให้ดูเหมือนกันนะครับโจ๊กผมก็เรียกว่า ถ้าโจ๊กดีๆแต่โจ๊กเนี่ยนะครับโจ๊กแนะนำว่า ควรสาดให้ตายนะมันจะแบบจบนะครับแต่ถ้าสาดไม่ตายนี่ก็อีกเรื่องนึง มันก็จะช้าไปเลยนะถ้าโจ๊กใครสาดไม่ตายนะครับ นี่นะนี่ก็บอสก็ตีกลับมา เห็นไหมนี่ใส่รูนโต้กลับ2ตัวนะครับเห็นไหมโต้กลับไปนะครับโอ้โหแล้วเปิดเกาะเรียบร้อยครับ ก็ลงแบบชิวๆง่ายๆไปเลย ทีมพวกนี้ส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างชัวร์นะยิ่งจากหลังแบบบอสปรับมาอีกนะครับก็ชัวร์กว่าเดิมอีก เดี๋ยวผมลองโจ๊กให้ดูสักตัวดีกว่าเนาะโจ๊กนะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ออกนะแล้วก็ใส่เป็นโจ๊กลมเนาะ ถ้าใครที่เล่นโจ๊กนี่บอกเลย rune ควรแน่นนิดนึงนะผมใส่โจ๊กตัวนี้นะครับแล้วก็ rune เดี๋ยวไปเอา rune ตัวนี้มาก่อน นะครับไปเอา rune ของแวมไพร์มาก่อนนะ แวมไพร์หลอดนะครับ speed มันก็จะพอดีนะมันก็จะไวกว่านะครับป่ะ เนี่ยแต่โจ๊กคือ AI มันไม่ออก skill 3ไงประเด็นเลยนะมันแทนที่มันจะไวมันก็เลยไม่ไวทุกคน โจ๊กมันไปชอบออก skill 2แล้วมาออก skill 3ตรงนี้นะไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เป็นทุกดันนะครับโจ๊กนะถ้าเกิดไปลงดันนะคือมันเป็นตัวลงดันที่ดีนะ มีทั้ง lead นะครับแล้วก็ skill ที่ดีแต่ มันชอบ skill มั่วนะครับ นี่นะสาดเข้าไปโอ้โหตายเลยทุกคนเห็นไหมโดนพิษโดนสะท้อนนะถ้าเกิดว่าใครจะเล่นโจ๊กนะครับก็ใส่ rune เกราะมาชุดหนึ่งเนาะเพื่อที่จะแบบว่า ซับ damage นะครับไม่ให้โจ๊กเนี่ยแบบสาดแล้วตายนะครับ เพราะว่าจังหวะที่เราสาดไปเนี่ยมี rune เกราะก็ช่วยได้เนาะ แต่เมื่อกี้ถ้าเกิดเลือดเต็มๆแล้วมันสาดดอกแรกไม่ตายนะเมื่อกี้มันโดนตีไปแล้วด้วยนะครับ ติดพิษด้วยก็เลยฮิวไม่ทัน แล้วก็ค่อยมาดึงเพื่อนไปเนาะ อันนี้ก็จะเสียเปรียบนะถ้ามีตัวตายเนาะนะครับก็ลองเลือกดูเพื่อนๆนะ ว่าจะมีตัวไหนที่รู้สึกว่าใช้เราชอบบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูอีกทีมหนึ่งนะอีกทีมหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะเอาทีมจากมังกรนะมา adapt นะครับ มา adapt การใช้งานโดยที่ถ้าเกิดใครที่ทำทีมมังกรไว้อะก็น่าจะเอามาฟาร์มได้ค่อนข้างชิลนะครับเรียบร้อย อันนี้จะนานหน่อยเมื่อกี้ ช้าที่โจ๊กนะ ฉะนั้นใครที่ดูโจ๊กแล้วก็ บางคนอาจจะมีไอเดียนะครับแต่ว่าต้องบอกว่ามันไม่ชัวร์เนาะ แทนที่จะใช้ก็อาจจะไม่ใช้ก็ได้นะครับแล้วก็อีกตัวนึงเนาะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นทีมหนึ่งก็จะเหมือนเดิมนะใช้จักไฟนะครับจักไฟ จากผมรูนไม่แน่นนะผมต้องใช้เป็นจักรแบบนี้นะครับแล้วก็ อีนูน้ำเดี๋ยวลองใส่ตัวนี้ดูนะมันจะลากหรือเปล่าเพื่อนๆแล้วก็ เดี๋ยวลองใส่เป็นไพ่น้ำดูนะเพราะว่ามันตีหลายฮิตเนาะไม่รู้จะดีกว่าโจ๊กหรือเปล่านะ ไพ่น้ำเนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้ คือ wave แรกนะครับจากปลา skill ไปแล้วก็ ไพ่น้ำสาด นะครับแต่เลือดไม่เต็มแล้วดิ มันต้องใส่ดูดเลือดไหม ได้อยู่ได้อยู่ skill มันมีนี่ฮิวให้อยู่นะมีอะไรนะกิฟฟอนฮิวให้อยู่นะทุกคนนะ ถ้าเลือดเต็มมันจะสาด หลายทีนะครับ อาจจะต้องแบบ มี rune เกราะสักตัวหนึ่งนะนะครับ แต่ก็มองว่านะผมมองว่าทีม basic ก็ดีสุดละ <laughs> อาจจะเปลี่ยนอินุนะอาจจะเปลี่ยนอินุนะครับเปลี่ยนอินุเป็นตัวของ ฮาปูมืดนะอันนี้ได้เลยนะครับ ชอบทีมไหนก็ลองไปเลือกกันนะทุกคนนะ เผื่อบางคนยังไม่มีลาพีชไฟเนาะบางคนยังไม่มีปืนกลน้ำนะครับบางคนยังไม่ทำอินูน้ำไม่ได้เนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆแล้วกันเนาะหรือว่าใครที่มีทีมไหนที่แบบพี่ ผมใช้ทีมนี้นะนอกเหนือจากที่พี่ทำคลิปนะโอ้โหพี่ฟาร์มแบบโคตรดีฟาร์มแบบโคตรไวนะแบบก็ คอมเมนต์บอกกันบ้างแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะได้นะมาทำเป็นไกด์ให้กับเพื่อนๆเนาะแล้วเดี๋ยวผมก็ใส่เครดิตไว้ให้ด้วยนะครับว่า ได้มาจากใครเนาะหรือว่าจะส่งมาทาง ID ให้มารีวิวเลยก็ได้นะครับสำหรับใครที่ทำไว้เสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม